พุทธศาสนา สอนคือแนะแนวทาง ที่บอก ให้พวกเราเข้าใจถึงเรื่องทางปฏิบัติคือทางดำเนิน ที่ท่านเรียกว่า บันได ที่เป็นทางปฏิบัติมีสามอย่าง คือเรียกว่าบันไดสามขัน พระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หรือพระองค์สร้างบันไดไว้ให้พวกเรา เกิดมาแล้วพบแล้วบันไดอันดีงาม ที่พระองค์เจ้าสร้าง เพื่อให้เรา ไปสู่สุคติสวรรค์ หรือสร้างให้เราเป็นคนดี ทาง บันได สามขั้นเท่านั้นแหละ ถึงสวรรค์เลยถึงถึงสวรรค์เลยทีเดียว ที่ว่าสูงสูงสวรรค์นั้น ไม่สูงหรอกสามขั้นเท่านี้แหละ พระองค์เจ้าทำเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงเรียบลื่นทุกประการ บันไดสามขั้นนั่นแหละคือทาน ศีลหนึ่งทานหนึ่งดิบหนึ่ง ภาวนาหนึ่ง สามการเท่านี้แหละ ผู้ที่มีเจตนาศรัทธา คือผู้เตรียมตัว เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง และต้องดำเนินทาน ไม่ว่าทานนั้นจะเป็นวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม จะเป็นของมีราคามากราคาน้อยไม่เลือก ผู้ที่เตรียมทานแล้วนั้น ทำทานโดยความเรียบร้อยทุกอย่าง จะทานอาหารการกินก็เอาเถอะ ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่มก็ตาม ในพระวินัยท่านว่าทานมีสิบอย่าง อันนะปานังวัฏถังญาณัง มาราคันทังวิเรปนัง ให้ข้าวให้น้ำอัน ข้าวนั้น เป็นของประจำชีวิตของเรา เรามีทุกวี่ทุกวัน นั่นเรียกเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่าง ทานเมื่อไรก็ได้ ปานังคือว่าน้ำน้ำยิ่งของหาง่าย เราที่ไหนก็ได้ เอาในหนองในสระเอาในบ่อในบึงได้ทั้งนั้นแหละ น้ำของหาง่ายที่สุด ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ตามมีตามใดของเรา มีสิ่งใดที่ จะทำทานก็ทำได้ทุกประการ งานเครื่องพาหนะ อันนั้นก็เป็น ฐานวัตถุอันนั้น เครื่องลูบไล้ของหอม เครื่องลูบไล้เครื่องหอม เครื่องลูบไล้อันนี้ท่านไม่ไม่ได้ไอไม่ได้ เอาไปให้เพื่อ ทาหรอก เอาไปเจิมเอาไป ประดับตกแต่งร่างไอ้ร่างกายหรอกแต่ว่าเอาไปประดับอาคารในที่อยู่ที่สถาน เครื่องบูชา ทานทั้งหลายเหล่านี้ เสนาสนะอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นทานวัตถุ ที่อยู่ที่อาศัยจำเป็นต้อง อยู่ต้องอาศัย ถ้าไม่มีเครื่องอยู่ก็ลำบาก นี่เรียกว่าทานและวัตถุสิบประการ ทานในเรื่องพระสูตรท่านบอกว่า ทานนี่ทานมีสิบประการอีกเหมือนกัน เรียกว่าทานและบารมีเป็นต้น เรียกว่าบารมี มีบารมีสิบ ทานปรมัตถบารมี มีสองมีสามอย่าง ทานอุปปารมีทานปร มัตถบารมีทานไอทานอุปปารมีทานปรมัตถบารมีมีสามอย่าง ทานธรรมดา สิ่งของนั้นน่ะที่ว่ามาหมดนั่นน่ะ เราทานด้วยเจตนา ธรรมดานี่ที่ว่า ทานบารมี ทานตามบ้านตามเมืองทานตามหมู่ตามเพื่อน ทานตามประเพณีนั่น บุญถ้าบุญก็ไม่คิดถึงบาปก็ไม่ไม่คิดถึงบุญถึงกุศลอะไรหรอกแต่ว่าทำบุญทำทานได้เฉย เขาว่าทานก็ทานไป อันนั้นเป็นทานบารมี ทานอุปบารมีนะคือว่า จิตเจตนาแน่วแน่เต็ม ขึ้นไปกว่านั้นอีก ประสงค์ที่จะทำบุญทำทาน เฉพาะเจาะจงพระเจ้าพระสงฆ์หรือทำสังฆทานก็ตามเถอะ จิตใจเต็มแน่วแน่ไปกว่านั้นอีก ทานปรมัตถปรมีนะทานอย่างยิ่งยวด ของไม่สำคัญอะไรนะแต่ศรัทธานั้น เป็นของสำคัญมาก ตั้งใจทำทานจริงๆจังหวังประโยชน์ส่วนยิ่ง ทำบุญทำทานเหมือนกัน จะเห็นผลอานิสงส์ปัจจุบันและเห็นผลในวันพรุ่งนี้มะรืน แน่วแน่เต็มที่ อันนั้นได้บุญมาก ที่ท่านว่าทานปรมัตถปรมีคือ ให้ชีวิตเป็นทาน มันเกินไป ชีวิตก็คือความเป็นอยู่ของเรานี่แหละ ถ้าหากว่าเราทาน ชีวิตจิตใจจริงๆจังยอมสละชีวิตจิตใจจริงๆนั่นเป็นทานปรมัตถบารมี ทานอาหารการกินเราเถอะข้าวน้ำโภชนะอาหารอะไรก็ตามเถอะ ยอมสละจน สละชีวิตจริงๆอย่าง ไม่ ชีวิตร่างกายของเราจะ ล้มจะตายจะสิ้นชีวิตก็ตามเถอะขอแต่ให้ได้ทานนั่นก็แล้วกัน อันนั้นแหละทานปรมัตถบารมี อันนี้เป็นขั้นต้นขั้นเบื้องต้น ขั้นหนึ่งแหละนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่าทานมีหลายอย่างและประการ นั่นคล้ายกับพระพุทธเจ้า เบิกทางให้เราสร้างบันไดให้เรา ให้เราเป็นชั้นฟ้าสวรรค์ ขึ้นชั้นฟ้าได้โดยประการ ใดหมายความว่าขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์เพราะจิตใจเราเบิกบาน นั่นแหละคือชั้นฟ้าสวรรค์ เราทำทานแล้วจิตใจอิ่มเอิบ เกิดตุ้มปิติในใจ ทาน ขึ้นสวรรค์ตรงนั้นแหละ สีลังรักขติภาวนานังพระเวตวา ต่อไปว่าให้รักษาศีล ให้ถึงตัวแล้วตอนนี้ถึงตัวเราเอง รักษาศีลคือรักษากายของเรา รักษาใจของเราวาจาของเรารักษาใจของเรานี่แหละ ไม่มีอะไรก็ได้นี่ง่ายที่สุด ทำบุญง่าย เป็นบุญเหมือนกัน รักษาศีลเท่านั้น ไม่ต้องหาวัตถุฐานอื่น งดเว้นจากการประพฤติผิดความชั่วด้วยประการต่างๆ คือศีลห้าศีลแปดศีลสิบนั่นเอง ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด รักษากาย รักษาวาจา รักษาน้ำใจ รวบรวมลงมาตรงนี้ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดรวบรวมมาที่กายวาจาใจที่ทั้งนั้น กายไม่กระทำ วาจาไม่พูดเท็จ ส่อเสียดยุยงอะไรต่างๆ น้ำใจวิรติงดเว้นจากโทษนั้น กายของเรางดเว้นแล้ว จากการทำความชั่ว วาจานั้นมันยากหน่อย รักษาศีล ทั้งส่วนวาจานั้นยากที่จะรักษาหน่อย พูดหยาบพูดส่อเสียดยุยง พูดอะไรหยาบคายต่างๆทุกหลายอย่างหลายประการ ส่อเสียดซึ่งกันและกันยุยงซึ่งกันและกันส่งเสริมความชั่ว ยกโทษนินทาสารพัดทุกอย่าง อันนั้นเป็นความชั่วนั่น มันยังมีอยู่ รักษาศีลนั้นไม่ครบ มันขาดแรง คนรักษาศีลต้องคิดถึงตนจริงๆคิดถึงวาจาของตน เรามีศีลแล้ว เราควรที่จะงัดงดเว้นจากความชั่ว ด้วยด้วยวาจา เมื่องดเว้นจากความชั่วด้วยวาจาใดแล้ว งดเว้นถึงใจอีกใจที่งดเว้นความชั่วอีก ใจเป็นของสำคัญมากนะ สำรวมใจ เป็นของสำคัญมาก ถ้าสำรวมใจแล้วกายและวาจาไม่ต้องพูด มันสำรวมไปเอง รักษาศีลมันต้องเห็นใจตนเอง สำรวมใจตนเอง จึงจะบริสุทธิ์ มีเป็นขั้นที่สอง ไม่ต้องรักษายากไม่ต้องไม่ต้อง ไปหาของมาทำบุญทำทานมาก ครบหมดบริบูรณ์ เราละความชั่วด้วยกายแล้วในชื่อว่าเราทานแล้วนะทานความชั่วแล้ว เราละความชั่วด้วยวาจาด้วยใจนั้นเรียกว่าเรา มีวัตถุทานพร้อมหมดบริบูรณ์ ความชั่วเขาจะเอาแล้วค่ะนี่ ไม่ทานให้ใคร ไม่อดหรอกคนที่จะทานขอแต่ให้ทานสละไปเถอะ กายวาจาใจของตนที่ชั่วนั้น ของไม่ดีนั้นละเอาไปหมด คนที่จะเอาไม่ต้องเรียก พวกเรามาอยู่ในโลกอันนี้ ก็ชื่อว่ามาก่อครัวจากความชั่วที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งแล้วทั้งนั้น พระสาวกทั้งหลายท่านทิ้งหมด พวกเราพากันมาแย่งชิง แย่งชิงเอาของ ของพระพุทธเจ้าของพระสาวกทั้งหลาย เราเข้าใจเป็นของดีของดี แท้ที่จริงก็เป็นของชั่วของพระองค์ทั้งนั้น ภาวนานังพระเวทเตวา ขั้นที่สามคือภาวนา โดยสมากไม่ถึง มีแต่ทำทานมีแต่รักษาศีลแต่ทำทานและรักษาศีลก็ไม่ครบบริบูรณ์อย่างอธิบายนั้นนะ ส่วนภาวนานี่น้อยนักน้อยหนาที่จะเปลี่ยนไปได้ที่จะที่จะปฏิบัติที่จะก้าวถึงภาวนานั้นยากนัก ภาวนาก็ไม่อื่นไกลหรอกอย่าเข้าใจว่า มีในอื่นที่ไกล ภาวนาก็คือการทำให้มันมีให้มันเกิดขึ้นเองให้มันเกิดให้มีขึ้นในใจของเรานั่นเอง ของที่ไม่มีให้มันมีขึ้นมา ของไม่ไม่เกิดมันเกิดขึ้นมาอะไรที่ไม่มีไม่เกิด ทานก็เอาเถอะ ศีลก็เอาเถอะ ขอให้รู้เรื่องของตน ว่าทานมีในใจของเราอย่างอธิบายให้ฟังมา ความชั่วทั้งปวงหมดเราสละนั้นเรียกว่าทาน ศีลคือรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์เราวิรติงดเว้น นั่นเรียกว่าศีลเรา เราพิจารณาเห็นว่าทานศีลมีในตัวของเราแล้ว ให้รักษาทานศีลนั้นไว้นั่นแหละเป็นภาวนา คือให้มันมีขึ้นมาแต่ก่อนมันไม่มันไม่มีหรือ มีเหมือนกันแต่ว่าเราไม่คิด เราไม่คิดว่ามันมันเกิดขึ้นที่ที่ตัวของเรา ไปหาโน่นอื่นไกล จากครูบาอาจารย์ จากพระเจ้าพระสงฆ์ ศีลอยู่โน่นภาวนานั้น เข้าใจว่าโน่นเสีย เวลาเข้ามาพิจารณาในที่นี้ ทานก็สละที่นี่ ศีลก็วิรัติตรงนี้ตรงนี้แหละเป็นภาวนาเลยครับนี่ มันเกิดขึ้นในที่ให้มันเกิดว่ามีขึ้นในที่นี้นั่นในเรื่องของภาวนา เอาขั้นนี้แหละเอาภาวนานี่แต่ก่อน ถ้าหากมันเกิดมีแล้ว มันมีอย่างนั้นแล้ว ให้กำหนดพิจารณานั้นอยู่เสมอเสมอ สติตั้งมั่น มีเจตนา แน่วแน่ในใจ เป็นภาวนาในตัว คือภาวนาก็คือตั้งสตินี่ จะตั้งสติในที่ไหนก็เอาเถอะ เรื่องภาวนาเรื่องทานอะไรเรื่องศีลเรื่อง ทานก็เอาเถอะ ขอให้ตั้งสติแน่วแน่นั้น ก็เป็นภาวนาเท่านั้นเอง ของง่ายๆการทำความเพียรการ ปฏิบัติพุทธศาสนาง่ายนิดเดียวถ้าปฏิบัติถูก ถ้าปฏิบัติไม่ถูกก็ หางมงายอยู่คนเดียว เมื่อทำทานรักษาศีลภาวนาแล้ว จิตใจก็เบิกบาน จิตใจก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจก็ผ่องใสบริสุทธิ์ จิตใจมีสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเรา รวบรวมเอา บันไดทั้งสามขั้นเอาไว้ในตัวของเราแล้ว ครบบริบูรณ์แล้ว ให้เจริญอยู่เสมอให้ภาวนาเสมอตลอดเวลา อันนี้แหละเป็นทาง สู่สวรรค์สุคติ ถึงพระนิพพานไม่ใช่แต่เพียงสวรรค์สุคติถึงพระนิพพานทีเดียว คน ทำบุญทำทานก็ปรารถนา ให้พ้นจากทุกข์มันจะพ้นได้ยังไง ที่นี่ยังไม่ทันถึงนะไม่ พิจารณาถึงตัวของเรามันก็ไม่พ้นได้หรอกสิอยากจะพ้นเฉยๆเราไม่ทำมันจะพ้นได้ยังไง บางคนนั่น ทำทานก็ไม่อยากไม่ทำทานรักษาศีลก็ไม่อยากรักษา เอาของตื้นของต่ำจะเอาโน่นมรรคผลนิพพาน โอ้ยไม่ได้หรอก แต่นี่ก็ยังไม่ได้ มันจะได้ยังไงกัน การทำบุญทำทาน ไม่ต้องการในการรักษาศีลก็ไม่ต้องการ เราปฏิพานอย่างเดียว เมื่อพระนิพพานไม่ได้แล้ว เมื่อทานบุญทำทานรักษาศีลไม่ได้แล้วพระนิพพานไม่ได้อย่างไรเมื่อไม่ได้มันก็ขาดทุนทั้งสามอย่างนั่นเอง มันก็ขาดทุนทั้งหมดเลยสิ ทานก็ไม่ได้ ศีลก็ไม่ได้ภาวนาก็เลยไม่ไม่มีซ้ำ ทำทานไป มันหากเป็น ศีลขึ้นมาในตัวอย่างอธิบายมาฟังนั้น รักษาศีลแน่วแน่ไปมันได้เกิดภาวนา ในตัวอย่างที่ว่านั้น ค่อยปฏิบัติไปอย่างนี้แหละ แต่เบื้องต้นนี่แหละไปโดยลำดับ ไปก้าวขึ้นขั้นสามมนทีเดียว ขึ้นไม่ถึงมันก็ตกบันไดอะสิล่ะ มันจะไปได้มันจะถึงได้ยังไง เอาละอธิบายกันนี้ ก็เอาเอาภาวนาอย่าเอามาก เอาหลายอย่างไม่เป็นภาวนาหรอก นั่นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาพุทโธก็จะเอาอรหังก็เอา อานาปานก็จะเอา ยุบหนอพองหนอเอา สัมมาอรหังก็จะเอาแล้วก็เอา เอาหลายอย่างมันเลย มันไม่เป็นภาวนายังค่อยเอาหลายอย่าง ถ้าภาวนาจริงๆจังๆแล้ว อันเดียวเท่านั้น จิตมันอันเดียวยังค่อยเป็นภาวนา ถ้าจิตหลายอย่างก็เป็นหรอก แสดงว่า ลาลวนเลจิตใจลวนเล ไม่ตั้งมั่นอันเดียว นึกพุทโธเดียวก็ได้ สงสัยว่า พุทโธจะไม่ถูกนิสัย อรหังจะไม่ถูกนิสัยอานาปานุสติจะไม่ถูกนิสัยอะไรยุ่งไปหมด อันนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูก มันตำราเขาว่าหมาขี้เลื่อนนะขอโทษเถอะหมาขี้เลื่อนเขาว่าท่าน ไปไหนมันก็ ควักคุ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 กกันนั่นแหละ ใน ลุกไอ้ ออกจากนี้ก็ไปนอนท่านควักกันนะก็ลุกไปนอนโน่นอีกแหละ หาว่าที่มันไม่ดีอันแท้ที่จริงกันตัวเราไม่ดีต่างหาก มันยังหาอยู่มาแล้วสักที อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ อันนั้นก็ไม่ดีก็หมายความว่า มันที่ไม่ดีนั่นเอง ที่โน้นก็ไม่ดีที่นี้ก็ไม่ดี แท้ที่จริงตัวเรา มันไม่ลงเป็นหนึ่งต่างหาก จึงเรียกว่าหมาขี้เลื่อนท่านว่างั้น ลงมันเดียวแล้ว ถ้าหากจิตแน่วแน่ลงไปเชื่อมันว่า อันนี้แหละเป็นของดี ความเชื่อนั่นนะเป็นของสำคัญ คือรักษาแผลที่เงื่อนที่เลื่อนได้ รักษาความของดีนั่นนะ อันชั่วความเชื่อนั่นนะแน่วแน่นั่นนะเลยรักษาแผลที่เลื่อนได้ ไม่หาย เป็นเพราะนาสมาธิเลย เอาอะไรก็ให้เอาจริงๆจังๆให้ตั้งมั่นอันเดียว จิตตั้งมั่นนี้ เอกคตาจิตเรียกว่าจิตเป็นหนึ่ง คือจิตลงเชื่อมั่นในเดียวนี้ ที่จะถึงมรรคผลนิพพานก็จิตเป็นเอกเอกคตาจิตเอกสมาธิ จิตรวมเป็นหนึ่งเคยถึงมรรคผลนิพพาน ถ้าหากว่ายังลังเลอยู่ไม่ถึง เอาอันนี้ละเอาเดียวตัวนี้ละเอาไหนก็เอาจะเอาไหนก็เอาขอให้เอาแน่วแน่ลงไปอันเดียว เอาละไม่ต้องพูดมากอันนี้ละ